หลังที่มีการแนะนำตัว BYD ใหม่นะครับสำหรับ BYD Seal U หลายคนมอง Seal เป็นรถซีดาน แต่เจ้านี่ Seal U นะครับ เป็นรถ SUV ขนาด C segment นะครับ ก็ถือว่าเป็นน้องจะบอกน้องใหม่ไม่เชิงเป็นพี่อีก step หนึ่งที่โตกว่าเจ้า Atto 3 นะครับ ก็หลายๆส่วนเนี่ยเราก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาของตัว เขาเรียก Seal ก็คือส่วนที่เป็นเรื่องของไฟตัวชุดไฟนี้คล้ายกันมากกับตัว Seal เพราะนั้นเลยทาง BYD เลยเลือกที่จะใช้ชื่อว่า Seal U เดี๋ยวเราไปดูกันรอบๆคันนะ นอกจากด้านหน้าแล้วเนี่ย สังเกตดูได้ว่าตัวนี้มันมี 2 เวอร์ชันในเวอร์ชันที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้า 100% หรือ EV เนี่ย หน้าเขาจะเรียบไปหมดเลยนะครับไม่มีช่องระบายอากาศ แต่เมื่อ ตัวนี้ถูกเลือกให้มีเครื่องยนต์มาเกี่ยวข้อง หรือก็เป็นเรียกว่าระบบไฮบริดด้วยระบบไฮบริดเองเนี่ยต้องการอากาศช่วยระบายความร้อน เพราะฉะนั้นเลยมีช่องด้านหน้าขึ้นมาช่วยระบายอากาศสำหรับเจ้า Seal U ตัวนี้เรียกว่าอะไร Seal U DM-i นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ เรามามองกันด้านหลังต่อนะครับจากภาพที่แล้วนะครับ ภาพเดิมๆของเจ้า ต้องบอกว่าซ่งพัดเนี่ย เส้นสายเนี่ยจะมีเรื่องของเส้นโครเมียมเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่พอมันเป็น Seal แล้วเนี่ยต้องบอกว่าความสปอร์ตมากขึ้นก็โดยการที่เราลบในส่วนภาพเดิมๆของเส้นที่เป็นโครเมียมออก แล้วก็ใส่ความหรูหราทันสมัยของตัวไฟแบบ LED แบบเรืองแสงนะครับ ช่วยให้ดูแล้วมันดูทันสมัยดูแบบ แตกต่างไปจากเดิม ของเดิมนี่ความรู้สึกว่าเราว่ามันยังเป็นเน้นในเรื่องของแนวเส้นมังกร ตอนนี้เส้นมังกรหายไปแล้ว ตอนนี้ก็ว่าเป็นเส้นของเจ้าแมวน้ำนะครับ เปิดนะ โอเค ด้านท้ายยังคงใช้ระบบไฟฟ้าแบบ สัมผัสอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนภายในห้องเก็บสัมภาระเนี่ยก็ถูกแยกเป็น2ชั้น เพื่อใช้ในการ เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ สังเกตดูด้านในภายในเนี่ยจะเป็นยังคงแยกเป็น 60-40 อยู่เหมือนเดิมในสำหรับเบาะ ด้านหลังนะครับ แต่เอกลักษณ์ของเดิมๆของเจ้ารุ่นนี้สังเกตดูได้ว่า ส่วนของ หมอนพิงศีรษะหรือว่าพนักพิงศีรษะเนี่ยจะมีขนาดที่เป็นเขาเรียกชิ้นเดียวกับตัวเบาะนะครับ ครับเรามาดูกันต่อภายในรถนะครับแน่นอนครับยุคนี้สมัยนี้ก็เรื่องของระบบหน้าจอเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ หน้าจอต้องชัดเจนมีความทันสมัยนะครับ ก็จะเป็นปรับสามารถปรับเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะครับ สิ่งที่เห็นถึงความแตกต่างตัว Seal U เนี่ยก็คือ ชุดคอนโซลหน้าเนี่ยได้ถูกปรับเปลี่ยนไปจากตัวเดิม เรื่องของดีไซน์เป็น ชุดคันเกียร์ขนาดเล็ก นะจากเดิมที่เป็นคันเกียร์ที่แบบมองเห็นเป็นลูกๆแบบเก่าๆเนี่ย ยกเลิกไปแล้วตอนนี้ก็เป็นแบบคันเกียร์ขนาดจิ๋วๆแค่แบบเพียงว่าให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นเพิ่มมาเลยก็คือ Wireless Charging 2 ตำแหน่ง นะครับ ตัวเบาะเองเนี่ย จะมีความละม้ายคล้ายคลึงตัวซ่งพัดอยู่เยอะพอสมควรโดยเฉพาะส่วนของพนักพิงศีรษะเรื่องของความหรูหราภายในก็ต้องบอกว่าค่าย BYD ก็ไม่ยอมลดลาวาศอกให้ใครก็จริงเรื่องของ Panoramic Sunroof นะครับแต่ตัวนี้มันขยับอีก step หนึ่งก็คือสามารถเปิดในส่วน ของ
Say that again?
กระจกได้นะครับสังเกตดูนะว่า ตัวสไลด์เนี่ยมันจะ สไลด์ไปจนถึง
Sorry, I'm not sure what you mean.
ปลายเลย นะครับแต่ตัวบานกระจกเนี่ยจะถูกแบ่งครึ่งเป็น2ส่วน ต้องบอกก่อนนะครับว่า เป็นครั้ง แรกก็ว่าได้สำหรับ ค่าย BYD ที่เลือก รถที่เป็นไฮบริด หรือมีเครื่องยนต์เข้ามาช่วยเรื่องของกำลังนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมีกำลังทั้งหมด 317 แรงม้า 233 กิโลวัตต์นะครับก็ถือว่ามากสำหรับเครื่องยนต์บวกมอเตอร์นะครับเรามาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ แน่นอนครับ เมื่อมันเป็นรุ่นพี่ของเจ้าออโต้ legroom เหลือๆเลย นะครับแล้วก็ส่วน headroom เนี่ยผมว่ามันก็ แตกต่างกันไม่มากแต่ว่าในส่วนของ legroom เนี่ยเหลือเฟือ จุดที่เขาไม่ลืมเลยก็สำหรับเรื่องของ อุปกรณ์ต่อเชื่อมนะครับเรื่องของ ชุดชาร์จ ก็มีให้เลือก2ทางเลือกก็คือ คุณจะใช้ USB Type A ก็มี Type C ก็มี นะครับ ส่วนช่องแอร์ก็แน่นอนฮะรถขนาดนี้ถ้าไม่มีแอร์หลังเนี่ย บ้านเราคงร้อนน่าดูอันนี้เขามีมาให้ละ โอ้ มาเรามาดูต่อกันที่เครื่องนะครับ เครื่อง ขนาด 1,500 ซีซีโหความรู้สึกรถคันเบ้อเร่อเลยเครื่องตัวนิดเดียวแต่ขุมพลังหลักของเขาเนี่ยมันอยู่ที่มอเตอร์นะครับซึ่งเขาบอกว่าเจ้าเนี่ยพอเสียบปลั๊กชาร์จแล้วเนี่ย กำลังแบตเตอรี่ที่มีอยู่ทั้งหมด เขาเรียกว่าแบตเตอรี่ขนาด 18 กิโลวัตต์โดยประมาณนะครับ สามารถพารถเนี่ยวิ่งโดยการใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวเลยเนี่ยสามารถไปได้ถึง 90 ถึง 92 กิโลเมตร นะครับ ซึ่งแน่นอนกำลังหลักๆเนี่ยเขาก็บอกแล้วทุกอย่างมัน ยกให้กับมอเตอร์ เป็นตัวขับเคลื่อน ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยทำหน้าที่ปั่นไฟ แล้วก็เสริมแรงในช่วงลอยตัวแล้วจะบอกอย่างนี้ดีกว่า นะครับ ครับสำหรับ เล็กๆน้อยๆในการเอามา review ฝากกันสำหรับคนที่กำลังสนใจ เจ้า BYD Seal U นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่อยาก กระโดดขึ้นไปเล่นรถไฟฟ้า 100% นะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นระบบ Plug-in Hybrid ที่เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทาง BYD ตัดสินใจนำเข้ามาเพื่อการเดินทางที่ไกลขึ้น เจ้า Seal U ตัวนี้ สามารถใช้น้ำมัน บวกกับแบตเตอรี่รวมกันแล้วเนี่ยสามารถไปได้ไกลถึง 1,000 กิโล นะครับ ถือเป็นทางเลือกสำหรับคน ที่รักการเดินทางแล้วก็ ชื่นชอบ กับความประหยัดนะครับ BYD Seal U เป็นทางเลือกใหม่สำหรับ คนชอบเดินทางนะครับถ้ายังไงชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่อง Autoinfo Online นะครับ วันนี้ลุงหนึ่ง จบแค่นี้นะครับ รอบหน้าเจอกันใหม่